สวัสดีค่ะ KruPumBio ค่ะ วันนี้จะนำเสนอโครงสร้างตานะคะ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ กระดาษ เอ สี่ จำนวนหนึ่งแผ่น สีเทียน กรรไกร เข็มบวกด้าย มีดเหลาดินสอ ฝาปิดแก้วน้ำ สีอะคริลิก สีแดง สีดำ สีทองนะคะ ลูกปิงปอง ปากกาเขียนซีดี แล้วก็ผ้าถุงน่องค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตัดกระดาษให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
จากนั้นนะคะก็พับอีกครึ่งนึงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับด้านข้างเข้ามาค่ะ นะคะก็คว่ำลงนะคะพลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับจากด้านหลังมาครึ่งหนึ่ง นะคะ นี่หันไปทางด้านหน้านะคะ มันจะเป็นเหมือนกับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเปลือกตาของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะพับใหม่นะคะ พับหมุนลงมาให้หมดเลยทีนี้ โอเคนะคะ พับด้านหลังอีกรอบนึง นะคะ ทีนี้ด้านหลังนะคะ พับจุดนี้เฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ จากละครึ่งก็พับลงไป
พับทุกด้านนะคะ เราจะได้โครงสร้างชั้นนอกสุดของตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะเราจะมาวาดรูปตาข้างในกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้อยู่ในพื้นที่ ช่วงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมช่วงนี้
ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะสอนคำศัพท์ให้นักเรียนก็ได้นะคะ เช่นเปลือกตาบนก็คือ upper eyelid นะคะ เปลือกตาล่างคือ lower eyelid นะคะ ก็ขนตาก็คือ eyelash นะคะ
นะคะ เราก็ได้แขกรับเชิญนะคะ คุณครูสงกรานต์ก็เชนกูลนะคะ มาช่วยในการเพ้นลูกตานะคะ เดี๋ยวเรา
ค่ะสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำส่วนของสเคอร่าซึ่งเป็นชั้นนอกสุดของตานั่นเองค่ะ เพื่อใช้ในการสาธิตการหดตัวแล้วก็ขยายตัวของไอริสนั่นเองค่ะ
ดีการก็คือเย็บเข้าไปข้างในนะคะ เย็บให้ห่างจากตัวนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำกระจกตานะคะ กระจกตานะคะ ซึ่งเป็นส่วนของสเคอร่าในดวงตา
ส่วนที่โป่งออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นกระจกตาหรือคอเนียค่ะ ตัดรูเล็กๆนะคะ เพื่อให้เปรียบเสมือนกับเป็นรูม่านตาค่ะ นำส่วนที่เป็นสเคอร่าแล้วก็คอเนียนะคะ ใส่เข้าไปในโครงสร้างตาด้านนอกที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกค่ะ
เราจะต้องตัดตรงตรงเลนนะคะ ช่วงที่แบบดัน
ใช้เทปใสยึดไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำ Eyes Ball เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ สามารถที่จะสาธิตได้ว่าเวลาที่รูม่านตาเนี่ยค่ะขยายนะคะ คือก็คือเราดันลูกบอลลูกปิงปองเนี่ยเข้าไปข้างหน้านะคะ เวลารูม่านตาหดแล้วก็ดึงลูกปิงปองถอยหลังออกมาค่ะ
สองสาม ก็จะได้ โมเดลลูกตาเรียบร้อยนี่ค่ะ
ผ้าตาข่ายนะคะ จะทำหน้าที่เป็นการสาธิตการหดหรือขยายของกล้ามเนื้อม่านตาเพื่อปรับปริมาณแสงให้เหมาะสมกับเลนส์ตาค่ะ ชั้นในสุดนะคะก็จะเป็นเรตินานะคะ ซึ่งเรตินาจะมีเซลล์รูปแท่ง rod cell แล้วก็เซลล์รูปกรวย ก็คือ cone cell นะคะ rod cell หรือรูปแท่งเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการรับแสง ส่วน cone cell เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการรับสีนะคะ จำง่ายๆคือ cone color นั่นเองค่ะ ได้โครงสร้างตาอย่างง่ายแล้วนะคะ คุณครูสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ อาจจะขยายต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วตาเนี่ยมองเห็นภาพยังไงนะคะ เราก็สามารถสร้างโมเดลประยุกต์ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง เอ๊ะ การเคลื่อนไหวของลูกตาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ